อะไรลูกพี่โอ้ย โอ้ยพี่ติ๊กนี่เนาะทุกคนดู No ei, tässä on kantarellia. พี่ติ๊กบอกเธอทำอะไรวะเอา ทำอะไรล่ะอยู่ในป่า <laughs> อยู่ป่าบ้านตัวเองทำอะไรล่ะ เก็บเห็ดเหลืองสิคะลูกพี่นี่จ้าทุกคน สวัสดีนะคะ งงมาก หิมะละลายปุ๊บเห็ดโผล่ปั๊บ เราก็ต้องเก็บสิจ้าแต่ว่าบีไม่ได้เอามีดมาตอนเนี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บเห็ด แฮม เห็ดดำเออเห็ดดำ นี่ตรงตรงอ่า เพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ใช่บ้านลุงนะบ้านลุงอ่ะจะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ทางเข้าหน้าบ้านเราอันนี้คือตัวบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝั่งนี้นะเห็นไหม เห็นบ้านเพื่อนบ้านไหมน่ะมันอยู่ฝั่งข้างๆนั่นน่ะ ไปเดินไปเลย นี่เดินไปด้วยกันเลยบีจะไม่ตัดต่อคลิปจะให้ทุกคน เห็นว่ามันไกล <laughs> ขนาดไหนแต่คือแบบอะไรเนี่ยโอ้ยต้นบลูเบอร์รี่ทำไมตรงนี้รกมากเลยปีนี้คือบีไม่ได้เก็บบลูเบอร์รี่ตรงนี้เลยทุกคนเออ เออ เอาอะไรล่ะนั่นอะ โอ้ย <laughs> เห็ดหนังไก่อะไรล่ะ ก็ยังจะมีอยู่หรือ ไหน อ่ะมีจริงด้วยทุกคน หักสิเปาะหรือเปล่า มันมีความฉ่ำน้ำไงมันก็เลยไม่เปาะทุกคน เออ ภาชนะเราก็มีอยู่แค่นี้อะไรเราก็มีอยู่แค่นี้ เนี่ยเห็นแบบนี้นี่ก็ใช่เนี่ย หนังไก่ นี่ ไปจะพามาดูเห็ดดำไม่ใช่ไร มันออกนี่ไง เห็นไหม นี่กลุ่มแรก เห็ดดำบ้านพักร้อนเราเอง บีแวะมาดูแล้วตรงเนี้ยมันยังไม่ออกไงตอนนั้นอะ ก็เลยเอ้าเดี๋ยวเข้าซาวน่าก่อน เดี๋ยวจะพามาเก็บ แต่ว่าขาเย็นมากเลยนะ เนี่ยค่ะดูสีสวยสวย ขายาวด้วยนะ แล้วก็โอ้ดูแล้วก็ดอกเล็กข้างล่างนู่น นี่แอบเห็นนี่นี่นี่ โอ้ขายังกระทาโร่ทุกคน อ๋อนู่นไง นู่นดอกเล็กๆอะ แต่ว่าเนี่ยเราคิดว่าน่าจะได้เนี่ย นี่ ขายาวๆ และก็นี่นะดอกเดียวตรงเนี้ยโอ้ อ้าวไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อ๋อนู่นนู่น โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวดู อืม นะคะ อืมดู โอ้ยอ้าวเดี๋ยวนี่ คว้านี่จ้ะ โอ้ย ใบไม้เนาะ อู้เย็นเฉียบ โอ้ขา เดี๋ยวนี่ แวบจริงๆเห็นแวบแวบจริงๆดู มีว่าแถวเนี้ยมันคงจะมีแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้ปีก่อนหน้านี้มันไม่มีเอ๊ะหรือว่าเรา เราไม่เห็น น่าจะเราไม่เห็นเลยมั้ง เพราะส่วนมากไอเห็ดดำไอตัวเนี้ยมันก็เกิดแบบ ที่เดิมทุกปีไงทุกคน นี่อย่างเช่นตรงนี้นี่ ขาเห็ด ตอนนี้เห็ดมีคุณค่ามากเลย <laughs> เข้าหน้าหนาวแล้วเก็บหมดเลย ปกติจะเดินผ่านแบบนี้ โอ้ยนู่นไงอีกดอก เห็นไหม โอ้ โอ้นู่น โอ้แต่เราคงไม่เข้าไปเอาหรอกนู่นเห็นไหมนะดอกเล็กๆอะ แล้วก็นี่ข้างหน้า โอ้โหดอกนี้ เอาดอกหักโอ้ อู้สวย ตรงนี้ก็ที่ใหม่นะเนี่ย เพื่อนบ้านอยู่หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน เราก็จะเสียงดังไม่ได้ ก็คือว่าเนี่ยต้นไม้เนี่ยพี่ติ๊กปลูกเนี่ยเนี่ยอันนี้คือฝั่งเพื่อนบ้านละ นะ อุ้ยเหยียบ โอ้ พี่มองไม่เห็น โอ้โหดู ขา เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นดอกหนึ่งอะแวบๆนี่นี่ นี่ เห็นกันไหมเห็นกันไหม ก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยเยอะมากเลย แล้วมันไปไหนหมดแล้วเนี่ย มันเคลื่อนที่หรือเปล่า โหแต่ก่อนหน้านี้เยอะจริงๆตรงเนี้ย พี่ติ๊กอาจจะมารบกวนแถวนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบ หายไปหมดเลย อืม อืมต้องตาดีแค่ไหนเนี่ย นี่ โอ้นี่ไงอีกดอก ดอกใหญ่ซะด้วย <laughs> โอ้ขายาวดู โอ้ยกลุ่มนี้มีแต่ดอกใหญ่โอ้ยเอาไงล่ะ แต่ขาโอเคอยู่ โอ้ยเปราะเวอร์ มันเย็นเฉียบเฉียบเฉียบไงทุกคน อืม อู้นี่นี่นี่ อุ้ยกำลังขึ้น โอ้ยนี่ไงข้างหน้า อ๋อมันเคลื่อนมันเคลื่อนดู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  ลงมาดูค่ะ กำลังออกเนี่ย เนี่ยกำลังออก นี่ได้อยู่ โอ้ยขาว <laughs> ทุกคนดูนะดู ยืดมือออกมาค่ะดู ความยาว ดู ยาวสุดในปัตตภี ถึงนู่นเลย มันเกิดที่มอสอะเนาะมันก็ กว่าจะพ้นขึ้นมาได้ ขึ้นมาหาแดดไงนี่มันก็เลยยาวแบบเนี้ยแหละ ฮัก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  นี่ กลุ่มนี้เราควรจะเอาดีไหม เอาสองเอาสอง นี่นี่ เปื่อยไหมล่ะอู้ดูข้างล่างนู่น เอาได้ ใบไม้แห้งเราก็นึกว่าเปื่อย นี่ อือ สวยงาม นี่ เก็บเห็ดอย่างมีความสุขเก็บทีละดอก ชิวๆเพลินๆขอบคุณมากๆนะทุกคน ที่ชอบคลิปเก็บเห็ดของบีแต่ว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยเพราะว่าทุกคนก็มีแบบว่า วิถีแล้วก็การเก็บเป็นของตัวเอง เออใครทำคลิปแบบไหนชอบแบบไหนก็ดูช่องนั้นนะ เออ หลายคนบอกติดตาม เอ่อคลิปพี่บีทำไม ไม่ดราม่า เหนื่อย <laughs> บอกตามตรงว่าไม่ชอบ ไม่ชอบการแบบตอบโต้ทุกคนเออเพราะว่าเปลืองพลังงานอืม เปลืองพลังงานจริงๆ แค่บีทำงาน และ เก็บเห็ดเนี่ยหมดเวลาละ เอาเวลาไหนไป ทะเลาะกับใคร ถ้าใครมา ทะเลาะกับบีก็ทะเลาะคนเดียวอ่ะเออทะเลาะคนเดียวเป็นผีบ้าอยู่คนเดียวอ่ะอืมเอาจริง มีทำไมจะไม่มีมี คนทำคลิปด้วยกันนั่นแหละเออแต่ว่าเราก็จะไม่ตอบโต้ไงเพราะว่า เรารู้ว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่ตอบโต้ เนาะ มันยังจะมีอยู่ไหมหรือว่ามันจะหมดแค่นี้ทุกคนดูเอาว่าไป สวยเนาะ ขายังสวยเลย นี่พี่พยายามส่องมากเลยเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะหมด นี่ไงนี่ไง พี่ติ๊กหาตะข่ายไม้นี่แหละมากัน เอ่อกระตงกระต่ายแล้วทุกคนเดี๋ยวกระต่ายมากัดต้นแอปเปิลเนาะ กี้เห็นแบบมานี่ไง โอ้ฝั่งนี้คือแบบ นี่ฝั่งติดเพื่อนบ้านเลยนะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนบ้านไม่มา ไม่น่าจะมาละไม่เห็นรถอะโอ้โหดู เดี๋ยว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  อาจจะเป็นเพราะว่าบีไม่เคยเก็บตรงนี้มาก่อนเลยอะอืม เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้าน อีกสองอีกสามก้าว ถึงแบบ ไปฝั่งเขตเขาอะ แต่นี้ยังอยู่ในพื้นที่บ้านเรา เราก็เก็บได้ ดอกเล็กจัง เล็กเก้าเนี่ย เอา อันนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่นี่ โอ้ยประคองดึง เขาว่า น้องปลอโอ้โหดอกใหญ่สวยจัง ก่อนตรงเนี้ยเยอะมากเลยอันนี้คือพี่ติ๊กปลูกนะ โรโดนะคะอันนั้นก็โรโดสองต้น โอ้โห โอ้โหนู่นไง เจอแล้วเจอแล้วทุกคนอันนี้คือเขต <laughs> ค่ะบ้านบีกับบ้านเพื่อนบ้านเลยอะ เนี่ย เพราะว่ามีเสาอยู่ไง ดูค่ะ เอาคนมาตกปลาเอาแต่ก็ยังว่าเนาะอากาศมันดีตอนนี้งง งงกับอากาศฟินแลนด์ดูทุกคนสวยขนาดไหน ดูโอ้โห อะไรล่ะ เอาสิจ๊ะเอาสิจ๊ะดู ไม่ธรรมดานะดู ปลาเห็ดทุกคน ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ โอ้ยเกือบหัก เกือบหัก เดี๋ยวจะให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนดู อุ้ย นี่อุ้ย หักหักหัก ดูเลยค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย ดูกลุ่มนี้ทุกคน นั่งอยู่เนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อกี้เกือบเหยียบ สียังกับใบไม้อะ โอ้โห อู้ค่ะ โอ้โหสวยมากดูค่ะ นี่เต็มสิคะ เต็มสิคะ ไปกลับ เฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่เคยเข้าไปดูเลยเนี่ยตรงพี่ติ๊กปลูกไว้เนี่ย หรือว่าเราต้องตัดแล้วก็เอาเชื้อมาทิ้งตรงนี้ทุกคน อันนี้คือโรโดนะคะที่มันขึ้นเป็นดอกสีชมพูอ่ะ อืมอันนั้นคือตัวบ้านเห็นไหม วนอยู่แถวนี้แหละบ้านเรานี่ <laughs> พี่คิดว่ามันไม่มีหรอกตรงเนี้ยเออ เนาะไม่มีไม่มีอู้อู ไหนไปดูฝั่งทะเลสาบสิ นี่พาวนพาวน โอ้ ไม่มีอะไรหรอกฟังเนี่ยนู่นร่วงหมดละใบไม้ ดู <gasps> มันเปียกไงบีก็เลยไม่ไม่ไม่ได้กวาดเนาะ เพราะว่ามันจะหนักไงทุกคนเออมันกวาดยาก อะไรอะอะไรอะเห็ดอะไรอะ ไม่รู้ก็เดินผ่าน โอ้เป็นกระจุกเลย ไอ สวยมากเลยอ่ะ ทุกคน งงมากดูแดดออกเฉยดู สวยงาม เดดโอเคทุกคนถ้างั้นพี่กลับบ้านแล้วนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายสวยงามใช่ไหมล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ บายพี่ติ๊ก พี่ติ๊กกระโด กระโดกระโดกระโด ดูนี่ดูนี่ดูดูดู เว้ย เท่เดง
No niin, pari.
Pari.
Mm.
Pari tällä jää. Oho.
Läjä.